สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการรัน codeigniter บน IIS นะครับ ซึ่งมันจะมีปัญหาเรื่องการ route การ route นี่เราสามารถเซตได้จาก config ก็ route นะครับ นี่ผมลองเซต default route เป็น welcome แล้วก็ test test นี่จะเป็น controller ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ มาอยู่ที่ controller test ซึ่ง controller test นี้ก็จะไปเรียก view นะครับ ถ้าถูกต้องก็จะขึ้นว่า test control นะครับ บน IIS จะมีปัญหาคือมันไม่มี htaccess เพราะงั้นมันจะไม่เกิดการ rewrite ทำให้มัน route ไม่ได้ตรงนี้เราดูที่ host เดี๋ยวลองไปที่ controller test ดู เนี่ยครับ ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้ ทีนี้จะแก้ไง ก็ต้องเขียน rewrite ขึ้นมา บน IIS หรือเครื่อง Azure เราก็จะใช้ web dot config เขียน web dot config ขึ้นมา นี่ก็จะเป็น เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ web dot config rewrite ชื่อ index write ยู อาร์ แอล อะไร write ไปที่ไหน index dot P H P นะครับ ตรงนี้เรามาดูว่ามันจะ work ไหม จากที่เราเขียน rewrite ไปแล้ว ก็ยังไม่ได้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เพราะว่าบางที IIS ของเรานี่ยังไม่ลงโมดูล rewrite นะครับ เข้าไปที่ IIS Controller นะครับ IIS Manager ไปที่ Web Platform Installer นะครับเราก็จะไปดูโมดูลในอินเทอร์เน็ต ลองพิมพ์คำว่า rewrite ดูเราก็จะ ยู อาร์ แอล rewrite สองจุดศูนย์ add เลยครับ install มารอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะ install เสร็จ อ่าโอเคเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วมาดูนี่ ปัว อ่า ตอนนี้ method rewrite สามารถทำงานได้แล้ว ตอนนี้เราก็สามารถใช้ codeigniter บน Server Azure หรือว่า IIS ได้แล้ว เพื่อนๆลองเขียนดูนะครับ เราสามารถรัน PHP บน IIS ได้ วันนี้ก็จบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ